เอสวัสดีทุกคนนะคะ
I figured I'd do the audiobook and give it a shot.
ตอนนี้เป็น เวลา 9:33 นะคะ
And I knew you had
เวลาที่บ้านโบนะ
narrated it.
วันนี้เราก็ออกเดินทางกันจะ
Exemplary.
ไป Mississippi นะ
I felt delivery, you really captured it.
คะ
I was holding out hope that you might have a cameo in the film, and this is not point.
ไปงานรับปริญญาด็อก เตอร์บิ๋มเที่ยว ด้วย
Some people who read the book,
คอยดู กันว่าไปเที่ยวไหนบ้างเนอะ
I was holding out hope, but I know that there is enough.
ตอนนี้ก็เดินทางมา 3 ชั่วโมงกว่านะ เราก็มาหยุดกันก่อนที่นี่นะคะ Burger King เพราะว่าหิวแล้วก็ปวดท้องฉี่ด้วย อันนี้รออาหารอยู่ อันนี้อยู่ใน Burger King นี่คือ ปั๊มน้ำมันนะ มี Taco Bell นะ มีแมคโดนัลล์ โอเค เราก็ได้อาหารแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มี fries แล้วก็ แซนด์วิชนะคะ เมื่อกี้มิสเตอร์เขาเอาแซนด์วิชไปคืนหนึ่งอัน เพราะว่า มันเกินมาโอ้มิสเตอร์บอกเขาไม่ได้คิดเงินแต่ว่า โอ๊ตให้เอาไปคืนเนื่องจากเขาอาจจะทำให้ใครก็ได้ แล้วก็แบบ เอามาเสิร์ฟให้เราไง ปกติก็ โอ๊ตไม่ค่อยชอบกินแซนด์วิชนะจะเดินทางอะ ชอบกินอะไรง่ายๆ ไม่ชอบนั่งร้านอาหารนานๆ ก็เลย สั่งแซนด์วิชง่ายดี มิสเตอร์ไม่ยอมกินไอ้ที่ มะเขือเทศแตงกวาดองป้าโอ๊ตจัด เรียบ นี่เลย โอ้ย แซนด์วิชอันเล็กก็กลายเป็นอันใหญ่ กินให้ดูนะ กินให้ดู นี่คือวิธีกินแซนด์วิชแบบอเมริกันนะคะ ขอกินก่อน เมื่อกี้อยู่ในร้านกินไม่หมด เอาใส่ถุงมากินต่อในรถ นี่โบทได้แก้วใหญ่โบทสั่ง iced tea ชาเย็นนะคะ ตอนแรกถามเขาว่าเอาทำไมแก้วมิสเตอร์เล็กกว่า เพราะมิสเตอร์ได้แก้วเล็ก แล้วทำไมของโบทใหญ่กว่าพนักงานบอกว่าพอดี iced tea เนี่ยมันจะมี 2 ขนาดก็คือขนาดเหมือน medium กับ large คือขนาดกลางและใหญ่ขนาดเขาบอกว่าขนาดเล็กของ iced tea เนี่ยมันเท่ากับ medium เท่ากับขนาดกลางมันก็เลยใหญ่กว่าน้ำอัดลมนะคะ ทีนี้ ที่มีอันนี้คือของมิสเตอร์เขามิสเตอร์บอกเก็บไว้กิน ระหว่างทาง แต่สงสัยมิสเตอร์จะได้กินหรือเปล่านี่แหละ คือชิ้นไก่ทอดนั่นเอง ก็มันมี มันฝรั่งทอดติดมา นะคะ ตอนนี้ฝนตกฝนตกฝนตก เดี๋ยวนั่งกินในรถไปเรื่อยๆ มีส้มมากินด้วย เอาส้มมาด้วยพนักงานชมบอกว่าสร้อยสวย จำได้ไหม คนให้จำได้ไหม น้องเต้นให้มาหลายปีแล้ว ชอบ เอาสีขาวมา เพราะว่าสร้อยสีขาวไม่ค่อยมี มีอยู่เส้นเดียวเนี่ยเรามั้ง มันจะเข้ากันได้กับเสื้อทุกสี เพราะว่าทริปนี้บน มีเสื้อ สี แจ่นกับสีหม่นหม่นเอามาสลับกันนะคะ นี่ก็เดินทางกันต่อที่นอนคืนนี้นะคะ เราน่าจะนอนกันที่ Nashville Tennessee แล้วก็ตอนเช้าก็ ขับต่อไปที่ Mississippi อีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้มิสเตอร์เติมน้ำมันอยู่ข้างนอก ตอนนี้เราอยู่ที่ น่าจะอยู่ใน Tennessee แล้วมั้งโบก็ไม่รู้นะ ลืมดูที่ GPS แค่บอกว่าอีกประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งจะถึงโรงแรมที่เราจะพักนะคะ เวลาที่นาฬิกาเนี่ย6โมง36เวลาที่นี่เท่าไหร่ไม่รู้อะต้องเช็คอีกทีหนึ่งไม่ได้เทียบนะ อันนี้ก็เติมน้ำมันนะคะ แล้วเดี๋ยว ก็จะเข้าไปชิงช่อง อากาศร้อนพนักงานเติมน้ำมันของเรา เดี๋ยวเราเข้าไปชิงช่องกัน มาดูกันว่าได้อะไรมาบ้าง เข้าไปในมินิมาร์ท มิสเตอร์ถือขนมถือน้ำมา เพราะว่าบอกว่าไม่เอาพอสุดท้าย เดินหา เพราะว่าไม่อยากได้อะไรเค็มๆไง ก็เจอสิ่งที่ต้องการเดี๋ยวกันให้ดูของมิสเตอร์ก่อนมิสเตอร์ก็มีโค้กนะคะ มีวันโค้กแล้ว แล้วก็สงสัยเขาซื้อไว้ในโรงแรมมั้ง แล้วก็มีขนม แล้วก็มี gummy bear ขนมหมี แล้วก็ของป้าโอ้ทคืออันนี้ <laughs> หนังอะไรนะแคบหมูไม่รู้เค็มหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองรสชาติแคบหมูกัน ถุงนี้ราคาเมื่อกี้เห็นราคามัน1เหรียญ69เซนต์ ไม่เคยซื้อกินอ่ะ แต่ว่าเคยกินของใบหม่อนอร่อยดี ลองชิมดูนะ โอ้กลิ่น ใช้ได้เลย ลืมบอกจะบอกว่า ต้นปีมาเนี่ยโอ๊ตควบคุม การกินอาหารงดแป้ง ไม่ได้งดแบบไม่เลิกกินนะ แต่ว่า กิน น้อยลงให้เหมือนตอนที่ ก่อนจะเรียนหนังสือโอ๊ตผอมไง กินน้อยแล้วพอเรียนหนังสือเนี่ยแบบกินแหลกลานเลย แล้วกินเยอะกินโดนัทกินเกินข้าวกินแป้งกินทุกอย่างอะมันก็เลยอ้วน แล้วพอเรียนหนังสือจบแล้วเนี่ย เราก็เลยตั้งใจว่า เอาละเดี๋ยวปีเนี้ยพอตอนเรียนเสร็จแล้วไปไทยมันยังกินอยู่ใช่ป่ะกลับมาก็ตั้งใจก็ทำได้นะ แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางนี่ ควบคุมยาก เพราะมันหิวแล้วมันไม่อยากเลือกอะไรมากไง เดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วค่อยว่ากันใหม่